ไปสองอย่าง
ตามไปกันเลย ใช่ ไปเอาไข่นกกระทาก่อน
แล้วก็ โรตี
ใช่ไปกันเลย
โอ้ยหน้าหน้า หน้าเดิมเลย
หน้าเดิมเลย คนขายคนเดิมเลยเหรอคะ นำคุณผู้ชมไปเลยค่ะ จะซื้ออะไรดี ระวังรถนะ สาวน้อย ไปค่ะ ไปเลย เป้าหมายของเรา ที่มาทุกวัน โอ้ คุณยายเจ้าเดิมค่ะ ประจำของเรานี่เอง จ๊ะเอ๋ มีอะไรเป็นของโปรดบ้าง
อะไรเอ่ย
ไข่นกกระทา หนมวงด้วยนะ ถุงเท่าไหร่คะ ไข่นกกระทา
มียี่สิบกับสิบบาท อันนี้ยี่สิบ
อ่ะสิบแล้วหนมวงอะคะ
สี่ชิ้นสิบ
สี่ชิ้นสิบ
อือฮึ
อ่ะสี่ชิ้นแล้วก็ไข่นกกระทาสิบบาท อืม มีไข่นกกระทา มีขนมวง กล้วย อันนี้อะไรรู้ไหมที่น้องซีกินตอนนั้น
เอาลูก อือฮึ
อ่าถือ ขนมไข่หงส์ด้วย มาไหว้พระเพื่อจะมากินเลยใช่ไหม
อือฮึ
จะมากินของปลา ขนมวงสี่ชิ้นสิบบาท โอเค เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์น้องซีถือให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่หยิบจ่ายตังค์ป้าก่อนนะคะ